แต่แดวันนี้ INDiANa JoY และผองเพื่อน นี่เลย Gucci Dive ค่ะ อ่ามาดูกันค่ะ นาฬิกาดำน้ำนะคะ bezel ตัวนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาจับเวลาได้ยังไง เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมคะ ตรงสามเหลี่ยมตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือ lums นะคะ เวลาเขาอยู่ในที่มืดเนี่ยเขาจะเรืองแสงได้มากนะคะอ่าแล้วรอบๆตรง bezel ตัวนี้ค่ะเขาจะบอกหลักเป็นนาทีนะคะศูนย์ตรงนี้นะคะถึงหกสิบเนาะอ่าเรามาดูกันว่าเฮ้ยโรตีเนยกรอบเมื่อกี้ที่เราสั่งเอาไว้นะคะรสนูเทลล่ารสเนยถั่วสิบห้านาทีเนี่ยตอนนี้ที่เราไปสั่งเอาไว้เนี่ยค่ะเข็มยาวอยู่เลขนี้เนาะเราก็หมุน bezel ไปเลยค่ะ bezel ตัวนี้หมุนได้เป็นทวนเข็มนะคะอ่าอันนี้ก็คือจุดที่เราเริ่มต้นในการเริ่มต้นการสั่งโรตีเนยกรอบของเราเนาะอ่าพอผ่านไป อ่าสมมุตินะคะเวลาผ่านไปละติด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 อ่าเพื่อนๆเห็นแล้วไหมคะว่าเข็มนาทีอ่ะจะผ่านมาแล้วห้านาทีติดติดติดเราเดินไปเดินเล่นติดติดติดสิบนาที อ่านะคะตรงนี้ค่ะก็จะได้บอกว่า ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นตรงนี้แล้วในเวลาเนี่ยผ่านมาละสิบนาที ติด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 ผ่านไปอีก ผ่านไปอีกสิบห้านาทีอ่าตัวนี้นะคะ bezel ตัวนี้ก็เอาไว้จับเวลานั่นเองนะคะคือฟังก์ชันเนี้ย ใช้ได้บ้างอ่าเราจะใช้ในชีวิตจริงก็ได้หรือจะไม่ใช้ก็ได้แต่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ย bezel ของนาฬิกาที่หมุนได้เนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรเนาะก็จับเวลาได้ประมาณนี้ค่ะ